สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าสวนเหมือนเดิม เลาะหาเก็บมึงสตรอเบอรี่จ้ะพี่น้อง สตรอเบอรี่ม้วนนี่อยู่ข้างนอกจ้ะ มึงไอ้น้ำ ฝนตกน้ำมันก็ยังเฉยๆอยู่ ดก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 กว่าข้างในอีกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ลูกใหญ่กว่าข้างใน เพราะว่าม้วนนี่เขาอยู่ในแปลง แต่ว่าไม่ได้บ่เคยได้เห็นหยังเขาเลยเด้อจ้ะ ใบเบยอะไรก็ไม่ได้ตัดลูก แม่ทิพย์จะเก็บบ่ทันได้สุกนะจ๊ะพี่น้อง แต่สิเก็บเข้าไปเนี่ยก็สุกนำก้น ลูกเขา ลูกเขาใหญ่กว่าอยู่ข้างในจ้ะ แม่ทิพย์สิมาเลาะหาเก็บผักไปปั่นมื้อแลง ก็เลยเก็บสตรอเบอรี่นำก่อนไปปั่นใส่กัน บ่ทันได้พอสุกดอกจ้ะ ถ้าพอสุกนะจ๊ะ ก็พวกนกพวกกระรอกก็สิมากิน ซ้ำนี่ก็สิไปปั่น ไปกินปั่นเขา ปั่นโตแช่แข็งก็มีดอกจ้ะ แต่ว่าหังเก็บม้วนนี่ก่อน แช่แข็งก็มีอยู่ ซ้ำนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานแม่ทิพย์ก็เก็บเข้าไป ได้มือบ่ได้บ่หลาย ได้มือละลูกสองลูกแม่ทิพย์ก็เก็บ เพราะว่ามันไอ้เอาไปโดนก็บ่เหลือ อ่า มีแต่พวกอ่า นกพวกหนูพวกกระรอกกระแตกินแม่จ้ะพี่น้อง นี่เป็นอ่าใบผักหอมฝรั่งจ้ะ แม่ทิพย์จะเก็บไปปั่นบ่แม่นหยังดอก เก็บใบเขาไปปั่น พืชใบเขียว ผักใบเขียว เอาไปปั่น ผักใบเขียว ผักหอมฝรั่ง แม่ทิพย์กล้าบ่ขึ้นเนี่ยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากล้ากล้ายามใดก็กระรอกกระแตมากิน บ่ขึ้น ขึ้นนิดนิดน้อยๆจังซี้นะ นี่บัดนี้ก็สิเก็บ ไอ้ม้วนนี่ก็เก็บจนบ่ฮู้จนแบบว่า ขึ้นนำบ่ทัน ไอ้ต้นเคลไหมจ้ะ นี่ผักหอมฝรั่งเก็บต่อ ต้นเคลขึ้นนำบ่ทัน เพราะว่าแม่ทิพย์เก็บดู เก็บไปปั่นเนาะจ้ะเนาะจังซี้ เก็บใบเขานี่ ใบเคล เคลมันก็จะมีหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ ก็นี่แหละตัวแม่ทิพย์เก็บ ไปปั่นก่อน เสีย เก็บ นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เก็บจนบ่ฮู้จักสิเก็บคือกันจ้ะพี่น้อง เก็บไปปั่นเนาะ มันก็เลยแบบว่า เล็กๆน้อยๆมันก็บ่เป็นหยังสินะ แล้วมันเป็นพืชแบบผักใบเขียวนะ บัดนี้ก็สิไปหาเก็บแนวอื่นพร้อมเลยจ้ะพี่น้องนี่ ผักใบเขียวนี่ก็ได้สองอย่างแล้ว ก็ได้ผักหอมฝรั่ง ได้เอ่อสตรอเบอรี่ก็เป็นสีแดงเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปปั่นนี่ก็เคลเป็นอีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องมันมีหลายอย่างเคล เสีย นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ม้วนนี่บ่แม่นหยังดอกจ้ะนี่ ตัวท่ากิน เก็บก่อน ก่อนเขาจะกินหมด เสีย สิไปเก็บฟังผลน้ำเก็บจนขึ้นน้ำบ่ทันว่าสันถอยจ้ะพี่น้องนี่นี่ก็เคลคือกันเลยจ้ะพี่น้อง แต่เป็นเคลอีกอย่างหนึ่ง เก็บจนเขาขึ้นน้ำบ่ทันไม่ทิพกระเดยมั้งเนี่ย ไปปั่น กับปั่นแต่ละเทียเลยเด้อจ้ะ หันมาเก็บทางนี้ ย่างเลาะก่อนจ้ะ ซาลารี่ก็ขึ้นบ่ทัน ต้นบ่ทันใหญ่ ต้นใหญ่แม่ทิพย์ก็เก็บดูขึ้นบ่ทันพี่น้อง นี่เคลฟังทางนี้คือกันจ้ะ เคลฟังทางนี้ก็ขึ้นบ่ทันแม่ทิพย์เก็บ มื้อวานบ่ได้เก็บเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีให้เก็บ มันเก็บดูหลายมันขึ้นบ่ทัน เนี่ย ใบเขา เพราะว่าแม่ทิพย์เล่นเอาไปปั่นไหมจ้ะ จังซี้ ไปเก็บจนเขาขึ้นน้ำบ่ทันไหมจ้ะพี่น้องมันเขาขึ้น เก็บหลายเก็บลีลี ขึ้นบ่ทัน จังซี้ เก็บเอาใบเขา แล้วแค้วแค้วสีนี่มันเป็นสีแบบ สีแบบเขียวเข้มเนาะจ้ะเนาะ เขียวเข้มแล้วใบเขาหนานะจ้ะ ใบเขาหนาเป็นตาสารอาหารหลายมึงเนี่ยจ้ะใบเขาหนาหนา ม้วนนี่ผัดใบบ่หนาจ้ะพี่น้องใบบางๆ เป็นเขียวอ่อน แต่ว่าม้วนนี่ใบหนาจ้ะพี่น้อง ทิพได้หลายเติบเด้อ นี่ซาลารี่อ่ะ มึงพึ่งมาตอม มาตอม แม่ทิพย์เก็บจนบ่ฮู้จักสิเก็บจนแบบ บ่มีให้แม่ทิพย์เก็บแม่จ้ะ เพราะว่าต้นม้วนนี่มันเป็นต้นเก่าเนาะ บัดนี้อีกอย่างหนึ่งแม่ทิพย์กา เอาไปปั่นนะ เก็บจนบ่ฮู้จักสิเก็บจ้ะพี่น้อง ซาลี่นี่ก็เลย มึง เก็บจนบ่มีให้เก็บอ่ะ เพราะว่าอัน ม้วนใหม่เขาก็พันได้ขึ้นเนาะจ้ะเนาะก็เก็บ เล่มแต่ตัวเก่าเขานี่แหละจ้ะ เล่มออก จังซี้เล่มอยู่นี่จนว่า จนบ่มีสิให้เก็บ อยู่ประมาณนี้เลยพี่น้อง กินแบบ ของกับของปลูกนี่แหละจ้ะ ปลอดสารปลอดภัยพี่น้องนี่ เอาไปปั่นบ่มีหยังหรอกจ้ะ ไปปั่น ผลไม้กะ บ่ค่อยมียังพันมีจ้ะพี่น้องก็เอาม้วนนี่แหละจะไปปั่นแล้วก็ ก็มีพวกแครอทแน่มีส้มแน่มีสตรอเบอรี่แน่ซั่นนะ หลายๆอย่างปนกัน กินน้ำปั่น เนี่ยเห็นบ่จ้ะมันเป็นก้านมันก้านเขาจะขึ้นดอกแล้วมันบ่มีให้เก็บ แม่ทิพย์เก็บหลาย จนเขาขึ้นนำบ่ทัน ขึ้นไม่ทันเลย เก็บจนชนิดแบบเกลี้ยง อันนี้ก็ ต้นเอผักชีป้อมแม่ทิพย์หว่านลงไปเพิ่งจะเห็นสอด นิดๆหน่อยๆ ก็ดีแบบว่า มันบ่ขึ้นเร็วแม่จ้ะพี่น้องเพราะว่า ถ้ามันขึ้นเร็วแล้วมันก็จะหมดเร็วจั่งซี้เนาะก็เขาทยอยขึ้นแม่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ กำลังสอดนิดๆหน่อยๆ เพราะว่า ม้วนแซ่ตู้ก็มีก็เหลือไว้จั่งซี้เห็นบ่ นี่ก็แม่ทิพย์ตัดยอดออกไปเพราะเขาขึ้นสูงเนาะจ้ะเนาะ ซ้ำนี่ก็ได้กินแบบว่ารอม้วนนี่ขึ้นม้วนนี่ก็ทยอยขึ้นนะ บ่บ่ให้เขาขึ้นหลาย เขาขึ้นทีละหน่อย ต้นจินจูฉ่าย จินจูฉ่าย นี่พี่น้อง ต้นนี้งามงามขึ้นงามจ้ะพี่น้อง กระถางนี่ กระถางม้วนนี่กระจายออกไหมจ้ะนี่ กระถางม้วนนี่กระจายออก ก็เลยขึ้นบ่อนี่ปานใด ต้นนั้นกำลังแตกงามคือกัน พูนกระถางดังกระถางเดิมมันอยู่พุ่นจ้ะพี่น้องจินจูฉ่าย นี่ก็ เป็นไอ้นั่นจ้ะ บ่บ่บ่สนใจเลยจ้ะนี่ ไอ้ ผักไอ้สะระแหน่ บัดนี้อยู่ข้างในอยู่ข้างในบ่มีแล้วเด้จ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์ถอนออกหมดแล้วเนาะอยู่ในกรีนเฮาส์บ่มี เนี่ยม้วนนี่เขากำลังจะขึ้นบ่ได้มาตัดออกให้เขาขึ้นอยู่พี่ให้เขาอยู่ข้างนอกว่าซั่นเถาะ ไปไว้ไว้ข้างในแล้วมันหกไหมจ้ะมันรกรุงรังไปหมดเลย เพราะว่าในกรีนเฮาส์มันก็เนื้อที่มันบ่หลายคือข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แต่ว่าอยู่ในแปลงก็มีจ้ะ เขาขึ้นเองม้วนนี่ก็จักว่าจักปีเลยจ้ะพี่น้องนี่ขึ้น กินจูฉ่ายสิมาเก็บไปกินกับพวก ขนมจีนอยู่จ้ะ เนี่ยกำลังงามเลยพี่น้อง จินจูฉ่าย